เรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อย สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ปลานกกระทาทุ่งนะครับนกเขาใหญ่ด้วยครับ ก็ วันนี้ลองลอง ต่อนกเขาเล่นครับเพราะว่าอุปกรณ์มาครบแล้วครับ มี พะเนียด พะเนียดสองชานครับ นี่แล้วก็เส้ามาแล้วเรียบร้อยครับ นกเขาก็พร้อมครับ เดี๋ยวลองลองเล่น แถวหน้าบ้านได้ดูครับ เดี๋ยวจะลองเอาใส่ดูครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะให้มันเดินเข้ามาเองเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อย แยกกรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ ลองดูนะครับลองดูว่ามัน ขึ้นบนเสาไฟแล้วมันจะ เล่นไหมนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองลองเอา ขึ้นบนเสาไฟก่อนนะครับ ลองของเล่นใหม่ครับจากเล่นนก ดูลีลาครับพี่น้องดูลีลาครับ เห็นนกป่าแล้วนะครับนกป่ามาแล้วครับ นี่ครับนกป่าอยู่ที่กิ่งมะพร้าวนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นกป่า ผมก็อยู่ห่างกับมันประมาณ สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรนะครับ ในนกต่อครับ มาครับมาใกล้ๆครับเออใช่ไหมนะ ทำไมตัวเล็กจังเลย มาแล้วครับบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกครับ ขึ้นไปหลังคาครับ แล้วก็ บินลงมาครับ อ่าโดดไม่โดดครับ โดดไม่โดดครับ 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 อาจจะโดดไหมครับ โดดไหมครับ เอาครับ โดดไหมครับ เอาครับ เข้าไปตีนะครับ เข้าไปตีนะครับ อ่าโดดไม่โดดครับ เรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาลงดูครับ เรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาลงดูครับ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับลงมาแล้วครับดูครับ อ่า สวยดีเหมือนกันนะตัวนี้นะดูดีไหมครับตีกับ นกต่อแล้วเมื่อกี้ตับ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  ดูโอ้แข้ง แข้งใหญ่ดีครับดูครับ แข้งใหญ่ดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรสนับปีกหรือเปล่าครับ นับแต้มแล้วนะครับนับแต้มแล้วนะครับขึ้นครั้งแรกครับ อ่า นกต่อครับนกต่อ ไอ้ช้าง ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อไอ้นกต่อครับเอาไปเล่นๆก่อนไอ้ช้าง อ่าครับ ติดแล้วครับแต้มแรกนะครับในการไอ้ ต่อนกเขาใหญ่ครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยครับเพราะว่า ต่อหน้าบ้านเอาไว้ฝึก นกต่อครับ ครับผมก็ จับ มัดเชือกนะครับถ่ายรูปตัวแรกครับ เฉลยตัวแรกของผมเลยนะครับตัวนี้ อ่าเฉลยของนกต่อตัวแรกด้วยครับเฉลยผมตัวแรกด้วยครับ สวยดีครับนกเขาเนี่ย ดูปากดูหน้าครับ ไม่รู้ว่าเขาดูตรงไหนบ้างนะครับสนับปีกเอยอะไรเอยนะครับ ดูลวดลายของมันครับตัวนี้ อ่า แต่นกเขานี่ดีนะมันเชื่องดีครับไม่เหมือนนกกระทาครับนกกระทาเนี่ยโห บิน ป่าแตกเลยครับ นี่ครับ โดนแล้วนะครับ เฉลยตัวแรกของเจ้าช้างครับนี่ นกหมานครับ พาเนียดหมานครับ คนนี่เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวลอง หาเวลา เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆครับ